พี่ตามหา คนงาม จากสารคาม
โอ้ยตาคือขาวโพด
ยกมากเลย
ทีมงานตลก สั่งให้ไอได้พอคนไม่นี้ไปปากลาผู้บ่าวบ้านใดบังอาจมาแย่งดวงใจและของเจ้าไปครองเจ็บปวดอีหลีแต่ก่อนหน้านี้ไอเป็นเจ้าของดวงใจของเธอเขาจองส่วนตัวไอได้เพียงน้ำตาบุญวาสนาไอเข้ามาบ่ถึงบ่ทันที่จะชุดดึงหัวใจเจ้าไว้ให้อยู่ เจ็บปวดแห้งหลายกินข้าวบ่ได้ละบ่เป็นแต่อยู่ยังเจ้ารับรู้ว่าใจไอทรมาน มาไปน้ำเจ้าไอกินแต่เราละเมาแล้วคนโซละคนเมาเจ็บหัวป้องบาดให้ไปสิให้อายให้อายให้อายเราละเฮ็ดแนวใดคนในใจบ่มีไผแท้เดี๋ยวละแม่นโตเจ้าอุกอังเอาอยู่ในหัวใจอุกอังเอาละอยู่ในหัวใจถึงเริ่มเจ้าบ่ได้แต่โตอายบ่มี ไปน้ำเขาสาลาอย่าหัวซาเมื่อเจ้าเลือกแทนข้างหลังบ่ต้องเอ่ยเหตุผลอายบ่อยากฟังไผเจ้าเดินก้าวยานเคียงข้างกับเขาไป เจ็บปวดสำใดอายสิจำทนฝืนถึงต้องยืนกล้ำกลืนยอมกับน้ำตาเพียงลำพังให้เลือกอายสาถือว่าหังหอมเป็นความหลังน้ำตาพังบ่เป็นอายก็ตาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อสวัยเบิกบานดีครับ แฝดนั่นนี่ครับแฝดฝาแฝดฝาแฝด
อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคยหาใคร อย่าแต่ทาง มาหลอกให้ห้ามหอนหา ถ้าอายหาจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วงเธอ อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคยหาใคร ที่อยากแต่ทางมาหลอกให้ห้ามหอนหา ถ้าอายหาจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วงเธอ เอ้าเฮ้เฮ้เฮ้ ยัง
โอ้โหสาวน้อย
ถอยหลังถอยหลัง
สาวน้อยโยก
ในแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนแต่ขอเขาลองทุ่มรักอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นจึงจน ก็มีคนดีอยู่เด้อ ปรบมือให้หน่อยค่ะแม่แม่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับช่วงแรกผ่านไปกับ
ครับผม
ทีมงานตลกนะ จะขออนุญาตแม่ๆนะคะให้พี่ชัดร้องรอหนูจะไปล้างหน้าแล้วนะคะขายตลกมาพอแล้วขายขำพอแล้ว ก็จะไปแต่ง
จะไม่ขายต่อแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ขายต่อแล้ว
จะขายสวยแล้วใช่ไหม
เออจะขายสวยแล้วไหมนะ
ไม่นะ นะฮะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเป็นหญิงแท้ก่อน
ขอบพระคุณด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเกย์ครับผมตอนนี้เป็นเกย์ได้ครับ
ใช่ไหม มีจัง
เอาลวก
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่หมานะคะอันนี้ไม่ใช่หมาเขาคือค้างคาว
เป็นอะไรครับ <laughs>
ดูเสื้อเขาก็ได้นะเขียนว่าอีเกียนะ
เอามันคนละเกียร์กัน
อ้าวเหรอเออไปแล้วขนาดไปล่างหนาก็ได้แม่แม่เด้อ
แมน ครับผมช่วงนี้ขออนุญาต